สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเราเรื่องการคูณไม่ใช่สิการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะครับ หลักการก็มีอยู่ว่าให้เราเนี่ยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งตัวตั้งคือตัวไหน ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่หน้าสุด นะครับคูณ นะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ และคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร อย่างส่วนกลับของตัวหารตัวนี้ก็คือจากเศษหนึ่งส่วนสามก็เป็นเศษสามส่วนหนึ่งเนี่ยนี่คือส่วนกลับของตัวหารนะอ่ะเรามาดูตัวอย่างทำเลย อ่ะนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหาร ส่วนกลับของตัวหารก็คือนี้ ก็เป็นหนึ่ง สามส่วนหนึ่ง คูณกันตามหลักการคูณเศษส่วนเลยเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ก็จะได้แบบนี้คราวนี้จับคู่ตัดทอนง่ายง่าย สามจับสามอยู่แม่อะไรด้วยกันครับ อยู่แม่สามด้วยกัน สามอยู่ แม่ สาม ด้วย กัน เอา หารด้วยสามไว้ ในใจนั่นเอง นะ คราวนี้ก็จะตัดทอนสามหารด้วยสามเป็นหนึ่ง สามหารด้วยสามเป็นหนึ่งเหลืออะไรบ้าง ก็จะเหลือสองคูณหนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งคูณหนึ่งนั่นเอง คำตอบที่ได้ก็คือเศษสองส่วนหนึ่ง คุณครูเคยบอกเราไว้ว่าถ้าส่วนเป็นหนึ่งนะครับเราจะเอาแค่เศษครับผมตอบแค่เศษพอสองหรือใครที่ไม่ทันเอ้ยมันเป็นเศษเกินเราต้องแปลงเป็นจำนวนคละก่อนนะอ่ะก็ทำได้ มันเป็นเศษเกินใช่ไหม เราก็ตั้งหารเลยครับ สองหารด้วยหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง ลบกันเหลือเศษ ศูนย์ นะคุณครูบอกเราไว้ว่าถ้าเศษเป็นศูนย์ เราจะไม่เขียนครับเราก็จะเขียนแค่ผลหารพอ ก็เลยตอบแค่สองนี่ไงก็เหมือนกัน นะ เราก็ตอบไปเลย อ่ะเอาโจทย์ลงมาด้วย นี่เสร็จแล้วแค่นี้การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน ต่อไปตัวอย่างที่สองใครไม่ทันกดหยุดไว้นะครับ ตัวอย่างที่สองโจทย์บอกว่าหกหารหกส่วนสิบห้าหารด้วยเศษแปดส่วนสิบห้า วิธีการทำเหมือนเดิมตัวตั้ง เหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ ส่วนกลับของตัวหารก็คือแปดส่วนสิบห้าก็จะกลายเป็น เศษสิบห้าส่วนแปด คราวนี้เราก็ดำเนินการเหมือนคูณเศษส่วนปกติ หกคูณสิบห้าส่วนด้วย สิบห้าคูณแปด นะครับเหมือนเดิมเลยเราเจอคู่แล้ว สิบห้าแล้วก็สิบห้า อยู่แม่สิบห้าด้วยกัน แน่นอนเพราะว่ามันตัวเลขเหมือนกัน นะครับก็จะอยู่แม่ สิบห้า ด้วย กัน เอา หารสิบห้าไว้ ใน ใจนั่นเอง คราวนี้เราก็จะหานะ ก็จะได้เป็น ตัดทอนนะครับสิบห้าหารด้วยสิบห้าเป็นหนึ่ง สิบห้าหารด้วยสิบห้าก็เป็นหนึ่ง เหลือ หกคูณหนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งคูณแปด คราวนี้ หกกับแปดจับคู่กันได้ไหม รู้สึกเหมือนจะได้นะเป็นเลขคู่เหมือนกัน อยู่แม่สองนั่นเอง ก็บอกว่าหกกับแปดอยู่ แม่ สอง ด้วยกัน นะครับเอา หารสอง ไว้ ใน ใจนี่ ชิบชิบอันนี้ นะ คราวนี้ เราก็จะตัดนะครับคราวนี้ แปดหารด้วยสองก็ได้เป็น สี่ หกหารด้วยสองก็ได้ สาม คำตอบก็คือ สามคูณหนึ่งส่วน หนึ่งคูณสี่ คูณเลขให้เสร็จสรรพ ได้เป็นเศษสามส่วนสี่ มันเป็นเศษเกินไหม ไม่เป็นเศษเกินถ้าไม่เป็นเศษเกินไม่ใช่เศษเกิน ถ้าไม่เป็นเศษเกินก็ตอบได้เลยครับ ก็เรียบร้อยแต่ถ้านักเรียนเวลาทำแบบฝึกหัดแล้วเจอคำตอบเป็นเศษเกินเราต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนี่คือการหารเศษส่วน นะจบแล้วนะครับเดี๋ยวแบบฝึกหัดคุณครูจะเอาให้เราอีกทีวันเสาร์นะครับ แล้วก็เจอกันนะอันนี้ครูอัดอัดคลิปวันพฤหัส นะครับเดี๋ยวครูอัพให้ในไลน์นะครับแล้วเจอกันครับ